อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นแหละก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า Fantasy กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการสู้กับเจ้าบอสแมงมุมแล้วกันนะ ก็มันจะมีบอสแมงมุมด้วยนะฮะใน modpack อันนี้เดี๋ยวขอทำการเตรียมของก่อนสักครู่หนึ่งฮะ ผมจะ craft เป็นไอ้ธนูอันเนี้ย ผมมีไม้ปะเนี่ย น่าจะไม่มีไม้นะ เอาไงดีฮะผมว่าเราจะ craft ขวานแล้วก็ไปตัดไม้กันดีกว่า ผมไม่มีอ่ะ ผมลืม <laughs> ไปตัดไม้มาแล้ว โอเคนะก็เอาเหล็กมาแล้วก็มันต้องมี stick นี่หว่า ผมไม่มีไม้กระติกนะฮะ โอ้อะไรวะเนี่ย กล่องนี้มีปะเอ้ยมีนี่หว่า มีเป็นอันนี้อยู่นะฮะ ไม้แปรรูปอยู่ โอเค ก็ถือว่าดวงดีฮะ แล้วก็ผมจะเอาเหล็กเก็บไปก่อนแล้วกันมา เดี๋ยวทำการ craft เป็นธนูกันดีกว่านะฮะ เป็นธนูเทพอ่ะ ก็มันต้อง ทำเป็นไม้กระติกก่อนแล้วกันโอเคฮะ craft มาเลย โอเคแล้วก็ต่อไปฮะทำเป็นธนูแล้วกันเฮ้ยผม <laughs> ทำไมชอบไปหยิบไอ้ pickaxe เลยเนี่ยมีให้ craft ปะตรงนี้ น่าจะไม่มีให้ craft นะ มันต้อง craft เองหรือเปล่า โอเคนั่นก็ craft เองดีกว่านะ จัดไป แล้วก็เป็นอันนี้มาวางแบบนี้เลยได้มาแล้วฮะก็เป็นอะไรเนี่ย มันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ <laughs> อ่านไม่ออก นี่ฮะ มันมีพวก buff เสริมให้ด้วยอะโคตรดีนะฮะ นี่คือนี่เลย อ๋อ มันคือ curse อะไรสักอย่างหนึ่งโบนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปทดสอบกับพวกซอมบี้แล้วกันนะ ด้านนอกนี้จะมีซอมบี้หรือเปล่า หวัดดีฮะ เรามีธนูเทพแล้ว มาสิ แต่มันก็ไม่มี enchant ไอเนี่ยไอ power นะฮะ มันมีแค่ enchant ไออะไรสักอย่างหนึ่ง curse of washing หรือเปล่า แต่มันก็น่าจะไม่แรงละมั้ง ถ้าเกิดเราไม่มี power อะ power 5 นะฮะ นู่นไง นั่นมันกอก้อนปะ น่าจะใช่กอก้อนนะฮะ โอเค ผมจะยิงแบบ sniper ใส่มันแล้วกันนะ เอาโดนด้วย เฮ้ยผมโดนอันนี้ละ creeper มาด้านหลังนี่หว่า ผมนึกว่าเสียงไอ้ธนูมันมี skill ระเบิด <laughs> ที่จริงคือมันไม่ใช่ฮะ มันเป็นเสียงของ creeper ระเบิดใส่หลัง เดี๋ยวต้องวิ่งหนีก่อนแล้วก็มา ยิงเข้าไป ตายฮะเรียบร้อยแล้วก็มีซอมบี้มาแล้ว ผมมันติดนานมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ ยิงซอมบี้ก่อนแล้วกัน โอเค เฮ้ยมันยิงไม่เข้า เมื่อกี้นี้คือมันเด้งกลับ โอเค ด้านหลังไม่มีนะ เริ่มเช้าฮะในเกม ตอนนี้แบบเรา <laughs> ผ่านมาคืนนึงเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะไป หาเจ้าไอ้ตัวแมงมุมนั้นมันเป็น ราชินีแมงมุมอะ แมงมุมครึ่งคนนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่ยิงไปเลยฮะ เดี๋ยวก่อนต้องถอยห่างก่อน แล้วก็ยิง ตายเรียบร้อยฮะ เก็บเวลมา <laughs> ต้องการเวล แต่ว่าเวลนี่โดนไอ้ชุดดูดไปหมดละ เพราะว่าชุดผมมันมี mending กันทั้งหมดเลยไง โอเคเดี๋ยวต้องมาเตรียมของก่อนนะฮะตอนนี้ อันนี้เก็บไปก่อนโบธรรมดาที่เก็บไปแล้วก็ที่เก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ไงดีเอาเหล็กมาเตรียมไว้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะทำการแลกฮะแลกของดีกว่าแลกไอ้นี่ดีกว่าฮะ power 5 กับ mending ดีกว่าไหม ไม่ก็ infinity อ่ะผมก็ จะเอาอะไรดีฮะ ระหว่าง mending กับ infinity นี่แบบเลือกยากมากเลย เดี๋ยวก่อนนะมีpower อันนี้โอเคแลกมาเลยแล้วกัน ผมว่าเป็น mending แล้วกันนะเพราะว่า infinity นี่น่าจะไม่คุ้มนะเพราะว่ามันถ้าเกิดมันพังมันก็ต้องหาใหม่ไงมันคราฟยากอะมันต้องใช้ไอ้ string ของไอ้เจ้านั้นด้วยไอ้ตัวหัวไฟอะนะฮะมันหายากมันเกิดยากไงแล้วมันก็ตอบยากด้วยฮะ แล้วก็เอาแค่ mending ก็พอละเรามีแบบลูกศรแรกอยู่เยอะนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวไปทำการนี้แล้วกันนะ <laughs> ผมพูดอะไรไปเนี่ย พูดแบบมึนๆนะฮะตอนนี้รู้สึกมึนๆมากเลยแบบเบลอๆนะฮะช่วงนี้ เดี๋ยวตีบวกไปเลยแล้วกันแล้วก็อันนี้เรียบร้อยฮะได้มาแล้ว ก็ขอกินเนื้อปูก่อนแล้วกัน แล้วก็เก็บเหล็กนะฮะแล้วก็อันนี้คือผมได้มาได้ไงเนี่ย <laughs> ไอ้ของไอ้ phantom นะฮะ ผมก็ไม่เคยเจอเลย phantom อะ <laughs> ผมนอนทุกคืนนะฮะ โอเคเดี๋ยวทำการ warp ไปที่ รังของแมงมุมแล้วกันผมไปเจอมานะมันอยู่ในที่เขตของ biome ทะเลทรายนะฮะตรงนี้เลยนี่ไง มันก็เป็นรังแบบนี้ฮะรังแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย เราก็ต้องทำการขุดเข้าไปหาเจ้าราชินีแมงมุมนะฮะ โอเคมาเฮ้ยมาถึงก็เจอลูกน้องต้อนรับเลยฮะเป็นตัวลูกมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องทำการขุดตรงนี้ออกก่อน โอเคฮะไป อยู่ไหนเอ่ยหอยขอกินก่อน แล้วก็ทุบอันนี้ฮะ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันเป็น spider ธรรมดานะฮะ มันไม่ใช่ตัวบอส ต้องหาต้องทำลายใยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วฮะมันชื่อว่าอาเล็กนอนเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันชื่อว่าอาเล็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคปักไฟก่อนแล้วกันนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเป็นแมงมุมธรรมดา <laughs> ตกใจหมดเลย เป็นแมงมุมพิษนะฮะเป็น cave spider โอเคขอทุบใยก่อนใยมันโคตร น่ารำคาญเลยฮะ มา เจ้าอาเล็กนะฮะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คือตัวอะไรเฮ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ยเย้ย เฮ้ยมันเหมือนเห็บเลยวะ <laughs> เหมือนเห็บเลยฮะเหมือนตัวเห็บเลย แม่งแปลกๆว่ะมีตัวแปลกๆเฮ้ยมันพ่นอันนี้ใส่เหรอพ่นใยใส่เหรอเนี่ย แป๊บนึงนะผมจะทำการอันนี้ฮะเฮ้ยนี่มาเห็บ <laughs> มันคือเห็บหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงใจเย็น เย้ยมันมาแล้ว เลือด80นะฮะสุดยอดไปเลยโอเคตีเข้าไปอุ้ยมันตีแรงนะ ตีแรงอยู่นะ มันปล่อยลูกมันได้ฮะ ขอกินก่อน รีเลือดโอเคแล้วก็ตีตีเข้าไปเรียบร้อยเฮ้ย drop ของด้วยสุดยอด เมื่อกี้เหมือนจะ drop เป็นสมุดหนังสือ enchant หรือเปล่าโอเคนี่คือ Golden String เป็นใยสีทองแล้วก็นี่ skill step นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไร ช่างก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้ spawner ฮะทุบทิ้งไปเลยแล้วกันเรียบร้อยเอาตก <laughs> ตกน้ำอีกไม่ เดี๋ยวก่อนนะต้องทำการต่อตัวขึ้นไปแล้วกันนะฮะณจุดนี้ เฮ้ยขึ้นไปสิเรียบร้อยฮะเดี๋ยวขอทำการ loot ของก่อนแล้วกัน มันเหมือนจะมีของฮะตรงนี้ มันต้องทุบใยออกอะแม่งใยโคตรเยอะเลย <laughs> ใยเยอะแบบสุดๆหยุดไม่อยู่แล้วฮะงานนี้แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้คือมีเสียงลมเข้าไหมก็ขอโทษกันด้วยละกันนี่มันตัวอะไรนะอ๋อมันคือ baby spider มันคือลูกแมงมุมนะฮะ เหมือนเห็บมากเลย <laughs> โคตรเหมือนเห็บเลยฮะงานนี้ แล้วก็เป็น spider ธรรมดาตีหน้าเฮ้ยตีไปถึงนี่ตีเลยตบหนึ่งทีแล้วก็ยิงใส่ด้วยอ่ะเอาไม่โดนนะฮะหลบได้เหรอ โอเคฮะก็ตอนนี้คือลมที่บ้านคือพัดแรงมากเพราะว่าพายุมันจะเข้าแล้วฮะตอนนี้แบบท้องฟ้านี่ครึ้มเลย <laughs> ครึ้มเลยฮะท้องฟ้าในช่วงนี้คือมันพายุมันจะเข้านะก็เลยแบบนะ ฝนตกนะฮะ <laughs> ฝนจะตกแล้วฮะที่บ้านผมเนี่ย แต่ว่าอากาศตอนนี้คือแบบเย็นสบายนะฮะ แต่ว่าตอนกลางวันอ่ะผมอัดคลิปตอนนี้คือตอนแบบใกล้เย็นแล้วฮะก็ตอนนี้คือเย็นมากๆอากาศแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเก็บมาก่อนฮะ มันเหมือนจะเป็น banner หรือเปล่าอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อยู่นี่อ๋อมันคือ banner ของแมงมุมนะฮะมันก็เท่นะมีแบบเป็นรูปแมงมุมนะฮะเป็นสัญลักษณ์แมงมุมนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ไปแล้ว <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวเอาที่ปิดไปด้วยฮะปิดไปเรียบร้อย แล้วก็เขตนี้ผมยังไม่สำรวจแล้วกันในคลิปนี้นะฮะก็เอาไว้คลิปหลังๆแล้วกันคอยสำรวจโอ้โหมันใกล้มืดแล้วในเกม จะต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยว monster เกิดนะฮะโอเค warp กลับบ้านไปกันเลย โอเคก็ตัดมาที่เขต biome swamp ผมก็จะมาทำการหาไอ้บอสแมงมุมอีกตัวหนึ่งครับผมเจอฮะเดี๋ยวก่อนนะขอทำการคายนี่ก่อน ไอ้ผีน้ำก่อนแล้วก็ ซอมบี้ตรงนี้ตายไปเลยแล้วก็อันนี้มันคืออะไรเนี่ย <laughs> ทำไมใบบัวมันหมุนติ้วขนาดนี้นะฮะมันคืออะไร <laughs> มันคือหลักฟิสิกส์นะฮะหรือเปล่าเนี่ยโอเคเก็บมาเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไปวางไว้แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยฮะ แม่งควงสปินไร้ราวเลยฮะหมุนติ้วๆเลย ไปกินเนื้อปูแล้วก็ทำการลงไปเลยแล้วกันนะฮะ ผมเจอมันอยู่แถวนี้นะไอ้ รังของราชินีแมงมุมนะฮะไอ้อเล็กนอนนะ <laughs> ชื่อมันเหมือนกันนะฮะกับไอ้ตัวนั้น จาก mod ไอ้แพนโดล่ามันชื่อเหมือนกันมากกับ mod กรีกนะฮะ โอเคขุดลงไปเลย ต้องขุดลงไปลึกๆนะฮะผมเจอมันลึกมากผมจะเกมโหมด spectator โอ้โหไม่ตกมาเกือบตายไปเลยไปละ มีเสียง spider อยู่แต่ต้องหานะฮะ โอเคขอขึ้นไปก่อน มีเสียงซอมบี้ด้วยว่ะ ขึ้นทางนี้ เฮ้ยมันเป็นถ้ำใหญ่ปะเนี่ย ยิงใส่เลยซอมบี้ตายฮะ เฮ้ยซอมบี้เด็กมา แป๊บนึงแป๊บนึงยิงไปเลยโดนฮะโดนด้วยอ่ะดิเรียบร้อยฮะผมไม่เข้าโคตรแรงยิงโคตรแรงฮะธนูนี้ อ๋อมันเป็นถ้ำก็ได้อยู่นะมันเป็นถ้ำ โอเคผมเหมือนจะเจอแล้วฮะ ผมหาโคตรนานเลย <laughs> กว่าจะมาเจอนี่ไงเจอแล้วโอเคผมไปขุดผิดที่นะฮะ แม่งเอ้ยเสียเวลาแบบสุดๆหยุดไม่อยู่เลย โอเคเดี๋ยวทำการปักไฟก่อนโอ้โหแมงมุมไม่เต็มเลย เต็มเลยฮะตรงนี้ตีก่อน ฟาร์มเวลฟาร์มเวลโอ้โหแม่งเยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวแป๊บนึงนะตีเลยตีเข้าไปตบหน้าตบหน้านะฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งสิเรียบร้อย แล้วตัวแม่มันนะเดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนเอ่ยตัวแม่มัน ปักไฟก่อน เฮ้ยเห็นนี่มัน cave spider นี่หว่า ผมมันโคตรรำคาญมากอะ ผมปรับเป็น easy มาเลยไม่ตีติดพิษถ้าเกิดปรับเป็น hard แต่มันจะตีติดพิษนะฮะไอ้ cave spider แล้วก็เราเตรียมเป็น Golden Apple Enchant แล้วกันนะจัดไปมันมาแล้วฮะนี่ไง ตัวแม่มันตีไปเลย ตีไปโอ้ตีแรงไปสุดๆหยุดไม่อยู่เลยเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะลองแบบแทงดูฮะจะไหวหรือเปล่าโอ้ไหวป่ะไหวอยู่ไหวอยู่ ได้เป็นไอ้นี่มาฮะใยทองคำนะฮะ แล้วก็สมุดอันเดิมเลยสมุด enchant มันคืออะไรไอ้ skill step เนี่ย โอเคกินรีเลือดก่อนละกันแล้วก็เอาที่เก็บมาโอ้โหของเยอะเกิน เอาเนื้อปูมาแทนไว้ โอเคไปเดี๋ยวไปทำการ loot ของก่อนละกัน ทุบอันนี้ออกไปเลยฮะ แล้วก็อันนี้ วางปิดไปเลยแล้วกันอย่าเกิดมาพวกนายอ่ะ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ทางนี้เหรอโอเคเฮ้ยอะไรมันมา แต่ก่อนนะเกิดไม่ได้ไงเนี่ย เกิดได้ไงฮะ cave spider โอเคทุบไปเลยทุบไปเลย ในกล่องนี้มีอะไรมีเป็นโอ้โห ของนี่ สุดๆเลยเน่าในแบบสุดๆจะไม่อยู่นะฮะแล้วก็นี้ผมไม่เอาอ่ะของกระจอก <laughs> ผมก็นึกว่าจะมี diamond นะมันไม่มีมันสุ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็ทำการขึ้นไปแล้วกันนะ มันของเต็มตัวเลยงานนี้แล้วก็ต้องทิ้งของอ่ะเดี๋ยว ทิ้งลงลาวาแม่งเลยฮะ เอาเป็นอันนี้เอ้ยอันนี้มันไม้นี่หว่าเลยเกือบทิ้งไม้แล้วมั้งล่ะ เอาเนื้อซอมบี้ที่ทิ้งไปเลยฮะเราไม่เอาฮะแล้วก็ string นี่เยอะเกินละ ทิ้งไปเลยเรียบร้อยแล้วก็ทำการขึ้นไปด้านบน skeleton หวัดดียิงใส่อุ้ยมันหลบได้ฮะหลบได้จุกจุกมันเรียบร้อยตาย โอเคของนี้ก็เต็มตัวอีกแล้วฮะ เอานี่ทิ้งไปแล้วกัน แล้วก็อันนี้ทิ้งไม่เอาฮะ แล้วก็ที่เก็บ ก็เนื้อปูกลับมาที่มือตรงนี้แล้วกันเรียบร้อยไปฮะกลับบ้านกันดีกว่าเอาของไปเก็บก่อนเพราะว่าของเยอะไปสุดๆหยุดไม่อยู่เลยงานนี้นะฮะแล้วก็ลมนี่ก็พัดแรงจัง <laughs> พัดแรงโคตรๆเลยฮะผมว่าเสียงลมมันเข้ามาแบบฟูฟูๆอย่างแน่นอนเลยฮะคลิปนี้ก็ขอโทษกันด้วยละกันถ้าเกิดมีเสียงลมเข้านะผมอัดคลิปนอกบ้านไงในบ้านมันแบบ <laughs> มันร้อนด้วยฮะแต่ว่าข้างนอกคือมันเย็นไงเพราะว่าลมมันพัดแต่มันเย็นแบบสุดๆหยุดไม่อยู่ฮะ แล้วก็นี่มันหมู่บ้านนี่ว่ะต้องมาทางนี้ฮะกลับบ้านเรา เดี๋ยวเอาเข้าไปเก็บแล้วก็ผมว่าจะไปทำการหาไอ้นี่อีกฮะหายักษ์ ไอ้ยักษ์ที่มันใจดีอ่ะผมต้องการหัวมันเพื่อหัวมันนี่มันสามารถทำการ spawn บอสได้นะฮะก็คือเราสามารถ spawn บอสจากไอ้ตัวยักษ์ได้นะฮะมันเป็นบอส end game หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้ฮะผมไปดูต่างชาติเขารีวิว mod นี้มา mod กรีกแฟนตาซีนะฮะ ก็มันแบบโคตรจะน่าสนใจเลยนะฮะบอสอ่ะ แล้วก็เอานี้มามันเป็น banner อ่ะลองติดหน่อยสิ มันจะเป็นแบบไหนอ๋อเป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบลวดลาย spider แล้วก็เอา saddle ที่เก็บไปแล้วกัน แล้วก็เอา slime ball ที่เก็บ มาแล้วก็ตัดคลิปกันมาที่เขต biome ภูเขาแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็หายักษ์อยู่ผมก็ได้มา2หัวแล้วฮะเมื่อกี้คือ <laughs> คลิปมันเด้งนะฮะไฟล์เสีย โอเคก็มาอัดต่อจากตรงนี้เลยแล้วกันนะได้มา2ต้องการเยอะๆครับเพราะว่ามันต้องการใช้กี่อันไม่รู้เหมือนกันผมก็ <laughs> ดูผ่านๆเฮ้ยนี่ไงเกิดแล้วฮะยักษ์ ยักษ์ใจดี แต่ผมขอหัวนายเลยเพื่อนขอแบบตัดหัวมาเลย <laughs> แบบฟังดูมันโหดร้ายมากฮะตัดหัวยักษ์เนี่ย ยิงเลยยิงแขนแล้วก็ถอยมันตีเรา knockback ไกลมากๆนะฮะ แล้วก็ตีแรงแบบสุดๆจนไม่อยู่ดูมันถือดิถือบ้อง <laughs> ถือดุ้นแล้วอ่ะถือดุ้นมาแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วมาถือไม้นี่ว่ะถือดุ้นไม้ยักษ์เรียบร้อยตายฮะโอเคได้มา3หัวแล้วตอนนี้ ต้องการอีกอ่ะนี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้เลยหัวโคตรใหญ่ <laughs> มันหัวสตีฟเลยโอเคเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาต่อแล้วกัน ขี่เจ้าน้องชิโร่ไปแล้วกันนะฮะ ไปเลย มันจะเกิดในแถวนี้แหละแถวไบโอมภูเขา สูงๆนะฮะแล้วก็ต้องระวังเจ้ามังกรแดงด้วย <laughs> มาเดี๋ยวบินหาเจ้ายักษ์แล้วกันนะตอนนี้ มันเกิดกันยากอะยักษ์เนี่ยมันจะเกิดตอนกลางคืนหรือเปล่า ต้องรอให้มันตอนกลางคืนนะฮะ ตรงนี้มีปะ น่าจะไม่มีนะ ต้องรอให้มันเกิดนะฮะเดี๋ยวขอเดินก่อนโอ้โหเดินแบบช้ามากๆฮะเจ้ามังกรตัวนี้ แต่ผมชอบมังกรตัวนี้ก็คือมันเท่อะปีกมันเป็นนกอะนะฮะปีกสีขาวใสนะฮะชอบมากๆสวยฮะสวย แถวนี้มียักษ์ไหมมีการคำรามด้วยป่ะมังกร <laughs> โคตรเท่ฮะ ยักษ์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 อยู่ไหน อยากเจอยักษ์ เราขอบินมาฝั่งคันนี้ก่อนแล้วกันไปบินไปฮะ ฝั่งนี้มีปะ น่าจะไม่มีฮะสภาพนี้ หายากกว่ามันเกิดกันยากอะ โอเคหาต่อไปฮะหาเรื่อยๆชิวๆคลิปนี้ โอเคทางนี้ก็เหมือนจะไม่มีฮะ ไม่มีว่ะ โอเคลงก่อนแล้วกัน ลงเดินดีกว่านะผมว่า น่าจะ work กว่าโอเคมังกรตามปะเนี่ยโอเคตามอยู่นะ กลัวจะไม่ตามนะฮะโอเคไป เดินหาเลยแล้วกัน มันใกล้มืดละ แล้วก็นี่คือดอกไม้เหรอเป็นดอกไม้สีเหลืองอันนี้ โอเคฮะตรงนี้มีปะยักษ์ โอเคกินก่อน เพิ่มเลือด ไปฮะไป มีแต่วัว ตรงนี้แล้วก็เอาเนื้อก่อนละกันเอาเนื้อวัวฮะต้องการเนื้อวัว แล้วก็ต้องเคลียร์พวกม็อบด้วย ตีไปเลยฮะตีไปตายเก็บมา10 damage นะดาบนี่คือแบบมี sharpness ไงมันเลย10 damage นะฮะ damage เยอะไปสุดๆจุดไม่อยู่เลยมาเดี๋ยวไปตีนี่ก่อนเฮ้ยมันวิ่งหนีโอ้โหวิ่งจูก master เปล่าผมกลัวตีตัวมังกรว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตามมาสิเดี๋ยวเราตีโดนนะ หายักษ์ก่อนฮะ หวัดดีน้องวัวตายไปเลยเอ้ยนี่ไงเจอละเจอมันเกิดแล้วเลือดตั้ง101 เลือดโคตรเยอะยังก็ iron golem เลยเลือดโอเคให้นั่งก่อนละกันไปฮะเราขอลุยเดี่ยว มาเลยเจ้ายักษ์เจ้าจิกันเต้ปะเนี่ยมันชื่อว่าจิกันเต้ปะ ไม่รู้ฮะมันอ่านว่าอะไร โหมันตีผมตกน้ำเลย knockback ไกลมาก มาฮะเดี๋ยวจะลองตีอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันมา ล่อมาล่อมา มานี่สิมานี่เลยมาเข้ามาเข้ามานั่นแหละ เจ้ายักษ์ ยิงใส่ก่อนแล้วกันนะฮะให้เลือดมันลดเยอะๆก่อน สัก2 เม็ดแล้วก็สัก3 เม็ดแล้วนะ แล้วก็เข้าไปตีโอ้โหผมตีไม่ได้ว่ะโอ้โห มันเตะผมไกลกระเด็นลงมานี่เลย บังอาจมากเลยนาย drop หัวแล้วฮะงานนี้โอเคเดี๋ยวกินก่อนตอนนี้คือผมเป็นร้อนในที่ลิ้นนะแบบเริ่มเป็นอีกแล้วนะผมแบบ <laughs> ผมสับเพ่าแหละผมกินแตงโมแล้วผมเผลอแบบ ฟันมันไปโดนลิ้น <laughs> นะฮะเลย เป็นแผลแค่หน่อยเดียวแต่มันก็อาจจะลามอ่ะมันชอบลามในแผลพวกนี้ฮะ ผมก็แบบกินซัดยาอักเสบไป2 เม็ดเลยนะฮะพอรู้ตัว <laughs> แม่งผมแม่ง ไอ้แตงโมที่ทำผมแล้วฮะแตงโมเอเซนไฟเออร์เนี่ย <laughs> แม่งเอ๋ยมาที่ skeleton แม่งเต็มเลยพวกซอมบี้ยิงไปเรียบร้อยตายฮะแล้วก็เก็บนี่มาเอ้ย skeleton ยังยิงมาอีกแต่แป๊บนึงขอเก็บนี่ก่อนเก็บหัวเฮ้ย minotaur อย่าเพิ่งมา ไปเลยเฮ้ยมันตีแล้วมันไม่เด้งว่ะ ไอ้ minotaur โอเคเอาหัวมาเก็บเรียบร้อยให้ได้มา4หัว ก็ได้เหรอมั้งก็น่าจะพออยู่เอ้ยไอตัวนี้นี่หว่าไอวัวตัวนี้ เลือดเหลือ2อ่ะ โอเคเก็บนี่ไปก่อนแล้วก็เอาเตียงมานอนฮะเพราะว่า monster เกิดกันเยอะเกินแถวนี้ มันมืดไงมันเลยเกิดได้รัวๆฮะ โอเคเช้าแล้วแล้วก็ทุบเตียงมาเลยแล้วก็เก็บมาด้วยละกัน เก็บไปฮะเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยหรือว่าปิดคลิปตรงนี้เลยเฮ้ยผมว่ายังก่อนเดี๋ยวขอตีไอ้2ตัวนี้ก่อนค่อยปิดคลิปนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันเฮ้ยอะไรเนี่ยซอมบี้อย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตีเราตบด้วยธนูเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไงตายไปแล้วฮะหวัดดีพวกนาย2ตัว2คนดิมันเป็นยักษ์นะฮะ ยิงใส่แล้วกัน โอเคยิงเข้าไปฮะ ต้องชาร์จแบบนานๆอ่ะธนูยิง20 damage ยิงโคตรแรงเลย โอเค drop หัวละ มัน drop ทุกตัวเลยฮะหัวเนี่ย17 damage 15 damage แล้วก็18โอเคมันเริ่มมาใกล้แล้วถอยก่อน เดี๋ยวโดนเตะกระเด็นอีกฮะ โอเคยิงเรียบร้อย ผมว่าปิดคลิปที่นี่แหละเพราะว่าผมขี้เกียจบินกลับบ้านแล้วฮะก็โอเคก็ทางงานสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย